คุ้ม จริงๆ คุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง
คุ้มที่แฟลตปลาทอง
จองเพียงแค่ห้าพันอยู่กันสุขสันต์สบายสบาย
ดาวก็น้อยผ่อนนิดโอนสิทธิ์โฉนดเอาไปเลยง่ายได้ ยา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 
จะมาจะไปใกล้หมด
สะดวกมีรถเมล์ผ่าน
มีสระว่ายน้ำและมีสวนหย่อม
ปลาทองมีพร้อมทุกสิ่ง วันที่เก้าเดือนเก้า
เร็วเข้าอย่าช้ารอเรือ
จองแฟลตปลาทองรังสิตวันนี้
จองเพียงแค่ห้าพัน
เอ้าวันที่เก้าเดือนเก้าเร็วเข้าอย่าช้ารอรีจองแฟลตนี้ที่ออกอย่างนี้ไม่จองแค่วันเดียว
ด่วนเปิดจองวันนี้ที่อาคารปลาทองกรัตถนนรัชดาภิเษกใกล้สี่แยกลาดพร้าว